จำบ่ได้
วันนี้
วันนี้
เราจะพาเพื่อน
เราจะพาเพื่อน
ๆ มาดูลำไยที่บ้านเรา
ลำไยที่บ้านเรา
ไหนพาไปดูสิ ไหน โอ้ ไหน มีกี่ต้นเนี่ย ฮะ มันกินได้หรือยัง ไหนพาเดินดูหน่อยสิ โอ้ ดกมากเลย อ่ะ ชิมให้พี่เตี้ยชิมก่อน พี่เตี้ยชิม เป็นไงครับ หวานไหม อันนี้ไม่ชิมอ่ะ ชิมไหม หวานยกโป้ ยกโป้ หวานมาก โอ้โห โชว์เลย พี่เตี้ยเก็บโชว์ มันดกมากเลย ให้พี่เตี้ยเก็บโชว์ เราจะขายโลละเท่าไหร่ดี
โลละ 20 บาท
โอเค